หลายคนนะครับเวลาเสิร์ฟลูกอ่ะมักจะเสิร์ฟไปที่ตรงกลางอย่างเดียวก็คือตรงนี้ตรงตัวทีนี้ เนี่ยเสิร์ฟตรงนี้อย่างเดียวทั้งที่มันสามารถเล่นอะไรได้มากกว่านี้เว้ยก็คือแบบบางทีคู่ต่อสู้มันรออย่างนี้แล้วอะแต่เขาก็ยังเสิร์ฟมาตรงนี้อยู่ซึ่งแบบมันก็ไม่สามารถสร้างจังหวะอะไรได้เพราะฉะนั้นเวลาเสิร์ฟถ้าคู่ต่อสู้ยืนตรงไหนให้ตีไปตรงที่ที่มันว่างตีไปตรงที่มันคู่ต่อสู้ต้องวิ่งเยอะขึ้นอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าคู่ต่อสู้ยืนอย่างนี้ปุ๊บให้ตีมาทางนี้เพื่อให้คู่ต่อสู้ ก้าวมากขึ้นพอคู่ต่อสู้ก้าวมากขึ้นปุ๊บคู่ต่อสู้จะเล่นลูกที่มันเป็นลูกแยบลูกบุกอะไรไม่ค่อยได้ถ้าก้าวมาปุ๊บสิ่งที่เขาเล่นได้ก็คือลูกหยอดไม่ก็ลูกงัดจะเป็นไม่กี่อย่างที่เขาเล่นได้แต่ถ้าคู่ต่อสู้ยืนตรงกลางอย่างนี้เลย เราต้องดูความถนัดคู่ต่อสู้ว่าคู่ต่อสู้ถนัดแบ็คแฮนด์หรือโฟร์แฮนด์มากกว่ากันถ้าถนัดโฟร์แฮนด์ก็ตีไปทางแบ็คแฮนด์แต่ถ้าถนัดทางแบ็คแฮนด์ก็ตีไปโฟร์แฮนด์ดีกว่า วิธีการเสิร์ฟง่ายๆแค่เราบิดตัวมาอย่างนี้เฉยบิดตัวถ้าเราจะเสิร์ฟไปทางไหนไม้เราต้องไปทางนั้นด้วยเราถึงจะเสิร์ฟได้เพราะฉะนั้นบิดตัวนิดเดียว แล้วเสิร์ฟไปเลยลงไม่ลงค่อยปรับความแรงของลูกไปไม่ยากไม่ยากลูกนี้ ใช่แต่ทำให้เราได้เปรียบในการแข่งมากขึ้น